เป็นไงมินดี้ทำฟาร์มให้เรา
โหโคตรเหนื่อยเลยอ่ะ
เออแต่มินดี้รู้เปล่า ข้อดีของการชนะใน Build Battles ก็คือจะได้แรงงานมาใช่เปล่ามินดี้
จริง
เออแถมเราไม่ต้องจ่ายอะไรให้เธอด้วยเพราะเราชนะ
เธอซื้อแล้วได้นี่เธอซื้อได้แล้ว
เดี๋ยวเราดูซิว่าเราซื้อได้ยังผู้ช่วย เฮเบลซึ่งเราก็ได้มาฟาร์มมา ซึ่งมินดี้ก็ช่วยเรากับฟาร์ม
อ๋อใช่เธอยังซื้อไม่ได้
มินดี้ช่วยเรากับฟาร์มเพราะว่า เราชนะ Build Battles นะทุกคน รางวัลของเราก็คือมินดี้ทำฟาร์ม
อันนี้ดีสุดคืออะไรอ่ะน่าเกลียดอ่ะดูดิ
Watermelon
ดีอ่ะ
ก็น่าจะดีนะ โอ้เราใกล้ซื้อได้แล้วอ่ะอีกไม่กี่บาทอะมันแค่ขายไปอีกนิดนึง
เดี๋ยวเราขายกัน อีกแป๊บหนึ่งเราก็ซื้ออีกตัวหนึ่งได้แล้วอ่ะ
แบบถ้าจะขายเมล็ดเหรอ อ๋อซื้อเมล็ดเหรออยากซื้อเลยไม่ได้เมล็ดต่ำ
อ๋อตกใจหมดเลยฉันขอบคุณนะน้องคุณที่เตือนไม่งั้นฉันกดไปแล้วอะ ไม่งั้นฉันกด
เฮ้ยมินดี้เราซื้อได้แล้ว
ฉันจะขาย
ถ้าเกิดเราซื้อเงินเราจะเหลือ278ไปตามมาตามมา
เราซื้ออีกตัวหนึ่งได้เลยนะเนี่ย
อ๋อทุกคนวันนี้เรามาเล่นHIGH REALMS นะทุกคนโอเคมาเราจะซื้อนะ3
2 1
2 1 yes เราซื้อละ โอเค มาที่ฟาร์ม โลกเรามา slash จอนเธอรู้ชื่อเราเปล่า อ๋อเจอปกติเราจะใช้ slash ตรงเลข ชื่อเราคืออะไร
จอ
เราทำเองดีกว่า
เนยเดี๋ยวก่อน โอ้ยเอ้า ฉันรู้
รู้แต่มานานนะ
ฉัน โอเค
อ๋อ เดี๋ยวเราพิมพ์
โอเค
โอเคไหม
อ๋อ ดูดิเธอกดอะไรไปอ่ะ
Slash join
NEDKUN
อ๋อมินดี้ไหนๆเรามีผู้ช่วยแล้วเราจะเอาให้เธอกับผู้ช่วยฟาร์มตรง นี้นะโอเค
ฮะ ฮะ
เราจะให้เธอกับ
เอ้ยฉันได้ยินเสียงตัวเองอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฉันได้ยินเสียงตัวเองอ่ะ
เธอได้ยินเองเลย
เฮ้ย เธอลองใส่ดิ แล้วก็พูดอะไรก็ได้อ่ะ
สวัสดี
ใส่สองข้าง
อ๋อเสียงสะท้อนเนี่ยเสียงสะท้อนป๊าป๊าเสียงสะท้อนมาอ่ะ
อะไรอะเสียงสะท้อนเหรอ เสียงเราโคตรเด็กเลย
เสียงมันสะท้อน
เฮ้ เฮ้
มินดี้ยาอยาก
เอ๊ะ เอ๊ะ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 
โอเควันนี้เราจะให้ผู้ช่วยช่วยกับฟาร์มแล้วเธอปลูกดิ
เฮ้ย
อะไร เสียงสะท้อนช่างมันเถอะ <laughs> เธอปลูกดิ ไม่ เธอทำอีกดิเธอทำอีกดิมันดิ ไม่ไปถึงปลูกอะปลูกอะโอเคหายไป ทำดีดีเปล่าผู้ช่วยของเราจะช่วยเธอฟาร์มดีป่ะ เดี๋ยวมันดี
ช้า
ดีป่ะที่เธอจะได้ฟาร์มกับผู้ช่วยน่ารักของเราดีเปล่า
ผู้ช่วยหลักก็น่ารัก
เธอฟาร์มกับผู้ช่วยเราเลยนะเราจะฟาร์มตรงนี้คนเดียวนะเราจะ กวาดมือคนเดียวเพ แต่ทำแบบนี้ก็ แต่แบบตอนเก็บเกี่ยวมันยากไงตอนปลูกเมล็ดมันง่าย เอ้ย มันนี่เธอมาช่วยเราฟาร์มด้านนี้ดิ ช่วยเรามาฟาร์มด้านนี้เดี๋ยวเอาผู้ช่วยฟาร์มตรงนั้นเองได้อ๋อเมล็ดไม่ แล้วทำไมเรารู้สึกเหมือน wheat เราไม่โตเลยสักนิดอะมันแบบโตช้าผิดปกติหรือว่า wheat โดน nerf ไปแล้วอะ
พี่เดนเนาะ ฮะเธอยังมีเมล็ดอยู่อ่ะเอาเมล็ดไปทำอะไรอ่ะ
ช่างมันเถอะอันนี้ใช้ watermelon เอ้ยมาถึงแครอท
อย่าพึ่งฉันจะทำ
อันนี้ปลูกไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ปลูกในนี้ก็แล้วกันปกติเราไม่ค่อยปลูกในนี้เพราะเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะมันจืดๆเล็กๆแต่ก่อนเราก็ชอบนะแต่ตอนนี้เราไม่ค่อยชอบแล้ว จะได้ว่าจากเกาะเราที่ยาวเป็นเส้นตรงตอนนี้กลายเป็นใหญ่แล้วจะได้ว่า
จริง
เกาะอันนี้ดูสวยกว่าเกาะไอแลนด์ที่เราใช้นิวเคลียร์ระเบิดแล้วเนาะ ตั้งเยอะปีตั้งเยอะ
จริง
เปิดโลน โอเคมา
อยากทำ
เอ้ยดูดิ อันนี้จะมาฟาร์มเราด้านนี้เพราะว่าผู้ช่วยเขาทำเองได้ทั้งหมดเลย
อะไร
ไปเถอะไป
แต่ผู้ช่วยเราทำไม่ได้เองหมดเพราะว่า
แต่ว่าถ้าสมมติเธอเก็บเกี่ยวเธอก็ต้องปลูกเมล็ดใหม่อ่ะมันดีเมียนเขาไม่ปลูกเองอ่ะเข้าใจไหมดิแบบสมมติดินเปล่าๆเขาไม่ปลูกเองอ่ะมันดีต้องมี wheat แล้วอ่ะที่เติบโตมาช่วยเราเก็บเกี่ยวตรงนี้มา
อ๋อ
เธอเก็บเกี่ยวด้าน เราจะเก็บเกี่ยวด้าน
เหนื่อยอ่ะ เก็บเกี่ยวของเธออะเหนื่อย
เมื่อเธอเก็บเกี่ยวของเธอเธอไม่เหนื่อย
เฉยๆ
เราไม่รู้ว่าเมื่อเราเก็บเกี่ยวของเราเรารู้สึกเหนื่อยเหมือนกัน เพราะว่าวีดเราน่าจะอีกเยอะของเยอะของเยอะ แต่ว่านี่แหละรางวัลทุกคนอาจจะงงนะว่ารางวัลของ Build Battles คืออะไรรางวัลก็คือเราจะได้มินดี้มาเป็นค่าแรงงานของเรามาถึงแบบช่วยเราทำฟาร์มรางวัล มินดี้ไม่แน่
หาค่าแรงงาน
ไม่แน่ซีซั่น Build Battles อันซีซั่น2เธออาจจะชนะก็ได้นะซีซั่นหน้าแล้วเราก็ต้องไปทำฟาร์มของเธอ
ฮ่าฮ่าฮ่า แน่นอน
เรารู้สึกว่า ผู้ช่วยวีดไม่ค่อยทำอะไรอะแบบมันดูอะไรดูอากาศดูลม โอเค ดูดิผู้ช่วยวีดทำมากี่อันแล้วเฮ้ยเธอไม่ต้องขุดวางที่เดิม ดูดิดูดิเอาแบบนี้ดีกว่าเรามีไอเดียแล้ว
ดูผู้ช่วยวีดิ ได้มา
แบบ
27 อันอะ
เรามีไอเดียแล้วมินดี้ออกแบบนะ ก็คือเราจะทำเกาะ แถวแถวตรงเราเกือบ dash ลงไปก็คือเราจะทำเกาะตรง นี้ เราหล่น เราเก็บเกี่ยวพวกนั้นให้หมดเลย เดี๋ยวเราทำเกาะเล็กๆสำหรับผู้ช่วยเรา
งั้นอันนี้คือฟาร์มเรา
ไม่เธอทำเก็บเกี่ยวพวกพืชเลย เก็บเกี่ยวพวกวีด
เธอจะสร้างอะไรอ่ะ
เฮ้ยระวังนะเดี๋ยวเธอหล่นในวูแอปนี้ พอโอเคคราวนี้ที่เราจะทำก็คือ แบบนี้ พอนี้พอ อ่ะเธอกลับไปฟาร์มเลย dash เลย dash เลยกด T dash เราจะทำเล็กๆให้ผู้ช่วยของเรา อ้าว
ผู้ช่วยเธอหายไปไหนวะ
เพราะว่าสมมติระวังผู้ช่วยเราในทุ่งหญ้านี้ใช่ไหมดิเราก็จะกลัวไม่อย่าวะเราก็จะกลัวที่จะแบบ เผลอเก็บ คือแบบที่ไม่ดีคือสมมติพวกเราแบบเก็บวีดไปทั้งหมดแล้วใช่ปะเราต้องปลูกวีดให้เติบโตผู้ช่วยมันถึงจะทำงานอ่ะเด้นั่นแหละที่เราไม่ชอบ
อ่ะ
แบบ ผู้ช่วยแบบ
รู้
ง่ายๆก็คือเห็นปะ
รู้
ทุ่งวีดนี้มันใหญ่ใช่ไหมดิ
อ่ะรู้
ผู้ช่วยคือเก็บเกี่ยวแบบ 2-3 วีดใช่ปะแล้วสมมติเราจะช่วยผู้ช่วยใช่ปะเราก็จะแย่งวีดจากผู้ช่วยอีกเนาะ
ก็เลยจะสร้างเกาะเล็กๆให้ผู้ช่วย
<laughs> เกาะเบบี
อืม
ว้าว ไอ้มินดี้เธอเก็บเกี่ยว
เฮ้ย ฉันจะเป็นผู้ช่วยของเธอเอง
Brawl Dash เป็น ก็ชนะ Build Battles โอเคมา วางไว้ตรงนี้ โอเคมาเก็บ ปึ๊บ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  แล้วที่จริงให้ผู้ช่วยเราทำฟาร์มในนี้ก็ดีนะมินดี้เราทำเลยนะ นี่เราในที่ทำฟาร์มเก่าของเราจำได้ปะ
อืม
นี่ อาจจะงงนะว่าฟาร์มเก่าของเราแบบอะไรคือ ตอนนั้นนะมันแบบไม่มีกระจกเลยมันมีแค่ไม้นะให้เราโชว์ แบบฟาร์มเก่าเราโคตรดีเพราะแบบมันมีไม้แบบนี้มันเยอะ แบบตกแต่งแบบไม้แบบ ดูนี่นะ แบบ ไม้แบบ
เธอพูดอะไร
เนี้ยดูดิ เราจะวางกลางฟาร์มของเราแบบ แต่ก่อนเราจะทำแบบนี้ดูดิ แล้วก็เอา
สวยแล้วทำไมไม่วางวะ
เราจะทำแบบนี้แล้วก็แบบนี้แต่ก่อน แล้วก็ แบบนี้ เนี้ยเราจะวางตรงกลางๆดีเลย ถ้าทุกคนงงนะว่าฟาร์มเก่าของเก่าของเราเป็นยังไง
กูนี่ไง
ก็นี่ เนี่ยแบบเนี้ยดูไม่อันนี้ก่อนที่เราจะสร้างพวกกระจกอีกอะ ก็คือเป็นแบบเนี้ยออกมาก่อนเห็นไหมมันจะอยู่กลางๆอะเห็นปะ
เหรอ เหรอฉันเห็นเธอสร้างแล้ว
แต่อันนี้คือแต่ก่อนของแต่ก่อนของแต่ก่อนดูนี่นะก็คือมันไม่เฉียงแบบนี้ใช่แบบดูมันดิมันไม่เฉียงแบบนี้ใช่ดูดิ
อ่า
ดูมันไม่เฉียงแบบนี้ใช่ปะ แต่มันเฉียงแบบนี้ตอนนั้นเราลืมทิปไปเลยนะ
อ่า
อันนี้แบบเก่าของเก่าของเรา คราวนี้จะกลับไปสร้างแล้ว โอเคอยากโชว์ทุกคนฟาร์มเก่าของเก่าแล้วก่อนที่เราจะเริ่ม build battle อันแรกสุดอะ
เฮ้ยแล้วคุณวางอันนี้เร็ววางสัตว์เลี้ยงของเธอ
ฮะสัตว์เลี้ยงเหรอไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะ
ผู้ช่วย
เดี๋ยวระวังเอง
เพื่อฉันจะวาง
เอาขุดตรงกลางตรงกลาง นะเอาวาง กลับมาได้แล้วกลับมาได้แล้วขอบคุณที่ช่วย <laughs> เนี่ยแบบเนี้ยดีหน่อย เก็บฟาง
เฮ้ยมัน เกาะของสัตว์เลี้ยง
โอ้ย bro อันนี้ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนี่คือผู้ช่วย
เธอ มันน่ารักอ่ะ
เจอกัน EP หน้านะทุกคนบ๊ายบาย
บายบาย
เอ้ยอย่าเพิ่งมันดิอันนี้เราจะต้องสร้างสะพานดูนี่นะสะพานก็จะเป็นแบบ
ไอ้ อะตก
สะพานเพื่อไปเก็บ นี่ดูดีสภาพบ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบาย
โอเคดีละ บา ย
อาจจะออกทำลายวิวแต่ช่างเถอะบ๊ายบาย